ปลาตะเพียนเหรอ มาครับ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมากันแล้วโอ้โหไซส์พอสวยครับอ่าไซส์กำลังทำปลาส้มเลยครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพวกเรานักล่าสายแป๊ก วันนี้จะแป๊กหรือไม่ เดี๋ยวติดตามชมกันครับวันนี้เรามาอยู่ที่แพนักล่าสายแป๊กแพนภานะครับ วันนี้มาสองคนกับอาจารย์เต๋านะครับ ก็ ลงเบ็ดด้วยกัน สองสี่หก เจ็ดแปดคันครับผมล่อประมาไว้คันหนึ่ง ตกลำสามคันอาจารย์เต๋าตกลำสี่คันนะครับ ก็เตรียมอีกคันมาไว้ตกชะโด ได้ลูกเหยื่อแล้วเดี๋ยวเย็นๆเจอกันบ่ายๆอ่ะเรามาชมกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับ อยู่แล้วมั้งคันแรกอะ ครับ เดี๋ยวมาชมอาจารย์เต๋าอ้าวป่าตอนแล้วครับ อยู่หรือไม่ครับเหมือนจะเบาเฟลครับ ถ้าอยู่ก็เล็กน่าดูเลยครับปลาตะเพียน อยู่ไหมครับ โอ้โหโดนปลาหลอกอีกแล้วครับไม่อยู่ครับ โอ้แสดงมันลากไปไหนต่อไหนเลยนะ โอ้โหหลุดเฮ้ยย้อนกลับมาแพ้แล้วเขาแพ้แล้วเขาเชือกแล้ว รอดรอดรอด หมุนก่อนหมุนก่อนไปมันไปทางทางนู้นนะเชือกอันนู้นแล้วนะ มันมันจะไปทางนู้นแล้วนะ โอ้โหต้องขออภัยด้วยครับลมแรงมากครับ ครับ ดูจ่าเต๋าอัดปลากันก่อนครับ ปลาอะไรครับ
ดูสวิงด้วยครับ
โอ้ใจเย็น ให้มันโผล่หนามก่อน <laughs> สวิงเราเตรียมไว้รอแล้ว
ดูทรงมันจะเป็นยี่สกของ ปลานิลครับปลานิล
โอ้โหปลานิลครับปลานิลครับ มาแล้วครับ ขาดครับ เอาตะกร้อ ฮะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ก็เรามาตกกันแต่สี่โมง นี่ก็เที่ยงได้ปลาตะเพียนไปสามสี่ตัว เมื่อกี้ปลานิลอาจารย์เต่าก็ทำขาดครับปิดเบรกแล้วเอ็นมันเปื่อยสะบัดไปทีเดียวขาดไปเลย ไปหนึ่งตัวนี้ก็อาจารย์เต๋า พอดีแพไทยภักดีว่าง แพธงชาติว่างก็เลยย่องไปตกปลาหมาเดี๋ยวดูว่าอาจารย์เต๋าจะได้มาไหม แล้วผมก็อยู่ที่แพคนเดียวตอนนี้ก็เฝ้าเบ็ดอยู่ยังนิ่งๆอยู่ครับ วันนี้อากาศ เริ่มกลับมาอุ่นๆหน่อยแต่ก็ไม่อุ่นมาก จากที่หนาวๆ แล้วคลื่นลมก็แรงตอนนี้ก็เริ่มเบาๆบ้างแล้ว ก็มาชมกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับ ยังมีลุ้นครับเมื่อกี้ให้มีตัวให้เห็นแล้วปลานิล ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวก็รู้กันครับ โอ้ตะเพียนครับ ตะเพียนตัวสวยครับ ตะเพียนไซส์นี้มาอีกแล้วครับไม่เห็นมานานแล้ว ไซส์เกือบโลครับ นี่ครับไซส์เกือบโลครับ น่าจะ ครึ่งโลหกเจ็ดขีดได้นะครับเนี่ย ไม่มีกิโลซะด้วย ไซส์สวยจังเลย ได้งี้สักสิบตัวนะ ใส่นี้สักสิบตัวนะ ได้ใช้แล้ว gripper
บอกต้องได้ใช้
ครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับ เปิดกล้องไม่ทันปลานิล กินครับ ไซส์ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ขอทอดเหมือนกัน
อืมยาวเลย
ไซส์สวยๆ พอได้ พอได้แล้ว มาแล้วครับปลานิลครับ จานเต๋า
ไหนวะ ซ้ายขวาวะ
ไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆครับ
ไม่ใช่ผ่านคันนี้มา
โอ้โหตัวตัวไม่ใหญ่ พอสาวมา
มันจะผ่านนั้นมันคาดคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่มันติดตัวนี้
เอาติด ติด
เนี่ย
แกใช้อะดิ แกะก็แกะ แกะก่อนก็ได้
ไม่จะคาดกัน
อีกนิดเดียวเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมาแล้ว ใส่เล็กลงเล็กลงว่ะ เอาละครับปลาแล้วครับจานเต่าครับยามเย็นครับ
ครับเราจะเป็นปลานิลนะครับ
โอ้
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เอาละครับไข่ตักดีครับ
มาเลยครับตักนะครับ
ใหญ่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ครับ
โอ้ โอ้ย
ลงท่าเลยสัตว์ โอ้ อุ้ยตัวไอ้เว้ย
ทำลายท่าไง ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานของเราในวันนี้นะครับ <coughs> พอได้กินอยู่นะครับ นะครับโอ้โห
ไม่เห็นดิ เห็นป่ะนะ
เนี่ยผลงานของเราในวันนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับนักล่าสายแป้กนะครับ กดไลค์กดแชร์กด กินตะไคร้ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ขาแข็งแรง <laughs> นะครับ วันนี้อ่ะ เราจบเพียงแค่นี้นะครับอ่ะ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>